ยัง
อ่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่
ครับ
ปู่จันทร์นะครับ
ะโอ้ยเลขปูเกือบแตกสามตัวให้084มันออกอันอย่าง1884อหย่าง481เนาะมื้อเนาะก็สันแม่นเด็กตัวเกียบแล้ว
ครับ ครับ เกี่ยม
บางหันก็บ่ได้มาตามซ้ำบางหันก็ได้
สมัว ครับ
แต่ว่าหูยินข่าวเจ๊นงเว้าให้ฟัง
ครับ
ปู่ไปเมืองผีได้ไปเตะผีไปสู่ผีว่าซั่นฝันบ่ปู่หรือจั่งใด
บ่ได้ฝันนะครับ นั่งสิเฮ็ดนั่นล่ะ
เออ
สมาธินี่บ่ปู่
ครับ มันเป็นสองเที่ยมันบัดมานอนก็ยังเป็นอีกคือเก่าอยู่ครับ
เออ
ครับ
ครับ เป็นลักษณะนั้น
เป็นครึ่งหลับครึ่งตื่นบ่จ้า
ที่แรกเห็นตอนอยู่ดอนครับ เห็นอยู่ดอนแล้วทีหนึ่งแล้ว ตอนสวดมนต์อยู่นั่นล่ะ
ดอนดอนดอนก่ำพุ่นบ่จ้า
แม่นครับ บัดนี้บัดขึ้นมานอน มาก็เก็บแจ้งแล้วมานอนเนาะ นอนแล้วจักไปโผล่อยู่ไสคือกันนะครับบัดนี้
อืม
อืม
ไปโผล่อยู่หม้องใดแต่ว่าก็เป็นคือจั่งอยู่วัดนั่นล่ะว่าเถาะอยู่หลังวัดอยู่ทุ่งนาน่ะมีเณรองค์หนึ่งล่ะพาไปเนาะ
ค่ะ อืม
พาไปว่าไปลัดผีซอยแหน่เพิ่นว่า
ไปลักผีซอย
ครับ ที่แรกได้ยินแต่เสียงหัว โอ้หัวก็หัวเย็นดีเด้เพิ่นว่า
ผีน่ะหัว
แม่นครับนี่ที่แรกได้ยินแต่เสียงมันหัว
ขนลุกเลย
เพิ่นว่า
เออ
หัวสองเที่ยสามเที่ยบาดนี้ไฟบ่แม่นมันก็บ่แกล้งเนาะ
ครับ
อืม
ผ่านของเณรไปเป็นไฟสาย
อืม
แย่งลัดหน้าลัดหลังลัดหน้าหลังมันละมาจะจ่อนะโอ้ยผมก็เงียดใส่เบิดถีบเลยกันนะเตะเบิดถีบเลยกันฟงดงโลด
อืม เตะผีอะครับ
แม่นครับเฮาน่ะฟง มันผีฟงเด้เฮาน่ะฟง
ผี โอ้ย
เราเตะผีแต่เรากระเด็นออกมาเอง
นั่นแม่น
โอ
บ่แม่นผีกระเด็น้ได้นั่งฟังอยู่นี่
ครับ ฟงดงโลดต่อไปโผล่มาเอ้า
เออ
มันคือเป็นจั่งซี้คือมืดเป็นห้องมืดๆเดี๋ยวเบิ่งเพดานคือเป็นสีแดงๆจั่งซี้
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งแล้วดาวคือมีดาวดวงหนึ่งซั่นดอก
เออ
ครับ
ดาวดวงนี้คือดวงใหญ่แท้คือหันมีดวงเดียว
เออ
อืม
ยืนเบิ่งตั้งโดน เบิ่งไปมามันคือสีขุ่นๆแนมไปมาเห็นปลั๊กไฟเด้บาดนี้
เออ
ค่ะ
ปลั๊กไฟวางขอลอยอยู่ตีนเอ้ามันแสงแดงๆเสียงปลั๊กไฟบ่ที่แรกว่าอยู่ในจาอยู่ในอยู่กับท่านจายมบ่ที่แรก
ครับ
อืม
ว่าแม่นคักๆเด้อว่า อยู่หม้องนี้ว่าท่านจายมมาขังไว้บ่หรือจังได๋คันว่าเรามาขังคือเห็นมีแต่เจ้าของผู้เดียวซินี่
อืม
บัดเบิ่งไปมามันคุ้นๆเอ้าอันนี้ก็ปลั๊กไฟตัวนี้เลี้ยวไปทางนั้นไปแสงดวงดาวบัดเป็นแสงแอร์นี่แหม
ครับ
เออผมแอร์น่ะแสงแอร์ที่ว่าเป็นเขียวๆนี่แหม
อืม
บานเลี้ยวไปแล้วมันเลี้ยวเจ้าของนอนคอลอยเอ้า กูคือยืนอยู่นี่นั่นคือนอนหันนอกบ้านนี่วะ บัดค่ำเบิ่งแบบห้วย
อืม
วิญญาณออกตัวลักษณะนี้ซั่นดอก
โอ้วิญญาณออกจากร่างเลยป่ะครับ
แม่น
โอ้
เตะผีแต่วิญญาณเอาของออกจากร่างอยู่วะ
ตอนนั่งหรือตอนนอนคะนี่
เป็นสองเที่ยเป็นสองรอบพุ่นเด้
สองรอบตอนนั่งสมาธิรอบหนึ่ง
ครับ ตอนนั่งสมาธินี่ฟงหันบ่ได้ไปอยู่ในห้องจังซั่นฟงออกมาก็เหลียวเห็นเจ้าของนั่งพอวออยู่ดอกตอน
อืม
ค่ะ
อยู่ในดอนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ย่างเพิ่นก็มีผู้ลางไล่เพิ่นก็พาเข้าก็ล้างขึ้นแล้วก็แล้วแล้วครับอยู่หั่นแต่ว่าบัดอยู่เฮียนนี่ติ
อืม
อืม
บัดฟงออกมาคือจังไปอยู่ในคือยังอยู่ในอยู่บนเพิ่นว่ายมโลกไหมครับ
ค่ะ
ไม่เป็นเพดานแดงๆแม่นครับรอบสอง
อัน รอบสองบ่จ้ะนี่ฝันนอนบ่รอบสอง
รอบสองนี่นอนครับคือว่านอนตอนตี 3ตี 4นี่แหละขึ้นมานะ
อ
มานอนแล้วฝันต่อเสยมา
ื ม
เตะผีเจ้าของฟงออกแต่บ่ได้ฟงธรรมดาเด้บ่ได้ฟงหูเมียเด้ครับ
เออ
อืม
เออ
ฟงไปยืนจักจ้าอยู่ปลายตีนเจ้าของนั่นแหละ
โอ
อ้าว้
บัดแข้ง
คล้ายๆวิญญาณออกตัวนี้
แม่นครับแข้งลงไปที่นอนลงไปที่แรกใส่ทับของหมองเจ้าของนอนนั่นแหละบ่ก่อบ่ติดดึงเจ้าของมากันออกมาแต่วิญญาณคือก่อ
อ
ครับ
บัดื
ม
นอนลงไปเที่ยวซ้อมมันยังก่อเอาเข้าไป
ค่ะ
อืม
โอ้ของแท้เราไปพออย่างนอกเป็นพอต่อบ่
วิญญาณออกจากร่างเลยเหรอครับ
แม่นครับ
ในฝันใช่ไหมครับ
บ่ได้ฝันแหล้ว
โอ้
หลับๆตื่นๆสิฝันก็บ่คือ
คือที่แรกแบบฝันแต่ว่าต่อไปที่แรกคือตอนอยู่หลอนตอนนั่งสวดมนต์เราไปโพอยู่หม้องนึงก็ไปเตะรักษาเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับ
ไปเตะรักษาเดียวกันแต่ว่าเจ้าของก็ฟงอันนั้นฟงแล้วเดี๋ยวเห็นเจ้าของนั่งสมาธิอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็ขับวนผ้าเขาล่างขึ้นก็สวดมนต์ต่อแต่ตอนอยู่เฮียนนี่คือมันนอนเลยครับเนี่ย
อืม
ตอนอยู่เฮียนนี่มันนอนพื้นมามันตี 3ก็มานอน นอนปั๊บกับฝันรักษาเดียวกัน
ครับ
กับตอนที่นั่งอยู่ เตะผีแต่เจ้าของนี่วิญญาณฟงออกอีหลีมาต่อไปมันฟงออกมาแล้วหูเมียดิ
เออ ครับ
ฟงออกมาแล้วมายืนอยู่ปลายตีนเจ้าของอยู่มา
อืม
อยู่ปลายตีนเจ้าของเลยเด้ มันฟงแห้งฟงควายใช่ไหม ฟงออกมาจนยืนอยู่ปลายตีนเจ้าของแต่ว่าตอนที่ว่ามันนอนอยู่เฮียนว่าฟงออกมามันเป็นแปลกๆแปลกๆยังได้เลี้ยวมันเป็นมืดๆมันบ่ในห้องเฮาเลี้ยวไปทางข้าง
<chuckles> ครับ
ค่ะ
แต่เลี้ยวเบิ่งเพดานมันเป็นสีแดงๆ
ครับผม
มันคือจังอยู่หม้องท่านใจยมเราอยู่
อืม
อื ม
ไปเลี้ยวไปทางขวามือเห็นเป็นดวงดาวดวงเดียว ตอนที่แรกมันก็สงสัยโอ้กูอยู่ไสน้อบาดนี้มา
เนี่ย
บัดยืนเบิ่งไปว่าโดนเติบเลยจังเป็นสีขุ่นๆสิเอาดิแสงไฟแอร์ตัวดิว่า
อืม
<chuckles>
อันนี้แสงไฟปลั๊กไฟตัวเนี่ย
อันเสียงฮือฮือฮือไหม
บัดนี้คือว่าเสียง
เอาก็
อันเสียงหัวเราะนะ
ฮือๆ
ตอนนั้นตอนที่เตะพูนตอนเสียงหัวเราะนั่นนะ
อ่า
ก็คือ ที่คันเอาแบบละเอียดเลยก็ขึ้นตอนนั่งเสียกอยู่ดอนนั่น
จ้า
มันยินเสียงหัวมาก่อนว่าต่อไป
จ้า
เสียงหัวคือมากนะ แล้วบัดนี้เดี๋ยวเห็นผีแล้วเอาว่าสิเอาเขายังแย่ยังหยันได้อยู่ดอนนั่นนะ
ครับ
เตะไปเจ้าของฟงกันอันนั้น
อืม
ฟงออกจากเหียดแต่ว่าผู้ปูนผ้าเขาขึ้นมาหันบ่โดนตอนนี้หัน แล้วว่าบัดขึ้นมาบัดนี้มานอน บัดนี้พอนอนไปปั๊บก็ได้เสียงหัวแบบเดียวกันนี่แหละ
เออหัว
ครับ
เสียงหัว
แบบ
กันนี่แหละว่าต่อไปแต่ไปโผล่คือจังในฝันว่าต่อไปตอนนี้คือจังในฝันฝันแท้ๆแล้วว่าต่อไปตอนเนี้ย
ครับ
ไปโผล่ก็ยังอยู่หลังวัดอยู่ทงหน้าองค์นึงนี่แหละไปมีเนียนองค์นึง
อืม
มาไปเอิ้นเนียนมารับผีซอยเจ้าของวัดใส่หมอแบตอยู่หมอแบตไฟสิเบิด
มารับผี ค่ะ
ตอนนี้คือฝันในบัดรอบสองเนี่ย
ครับ
บัดนี้ของเนี่ยเป็นไฟสายแต่แย่งลัดผีแต่โผล่หันโผล่นี่โผล่หันโผล่นี่เอาไปว่าโผล่มาจอยๆเขาก็เตะสวนเลยกันเนี่ย
เออ
ใส่เขาบัดถีบเลยเองว่ะ พอเตะสวนเข้าไปปั๊บว่าบ้านได้จังเจ้าของนี่ฟงบัดเนี่ย
กระเด็นออกจากร่าง
ฟงไปปั๊บเป็นโผล่ของมืดๆไปเลี้ยวเบิ่งเพดานไปเป็นสีแดงๆบัดเนี่ย
เออ เออ
เลี้ยวไปทางขวามือไปเป็นดวงดาวดวงเดียวสีเขียวๆเพราะว่า
อืม
เอ้าอยู่ใส่นอบาดเนี่ยเห็นเพดานแดงๆเห็นแต่บองเดียวเท่าเด้อว่า
เออ
ว่ามันอยู่น้ำมันท่านใจโยมพิบาลพอดีความคืนที่แรก
โอ
อื้ มคล้ายๆ
บัดคือบ่หันบ่คือบ่เห็นไผเห็นแต่เจ้าของผู้เดียวทีนี้
คือในหนังนี่เนาะอัน
ครับ
ครับ
ที่ไหนได้เป็นห้องเจ้าของ
อยู่ห้องยมบาล
บัดนี้ยืนพิจารณาตั้งโดนเตือบพวกนี้
เออ
จังเอ้ามันแสงดาวดวงเดียวมันแสงไฟแอร์บ่วะซั่นน่ะ
ครับ
กันพิจารณาว่ามันแม่นอยู่ไฟแอกอยู่ตัวเดียวว่าบัดเลี้ยวบางแต่ปลั๊กไฟตัวสีแดงๆนี่มันส่องใส่เพดานน่ะ
อ๋อ
บัดเลี้ยวไปแล้วเอาเจ้าของบัดนอนจองหงองอยู่หั่นบาดเนี่ย
อืม ค่ะ
เอาเห็นเจ้าของนอนอีก
เจ้าของนอนใจเหียดที่ละค้ำมือขาเจ้าของพุ่นเด้
โอ
อื้
ค้ำมือขายของแบบเอ้ากูขึ้นนอนอยู่นี่ว่ะลูกก็นอนอยู่หั่นล่ะเลี้ยงกันอยู่หั่นล่ะ
ม
บัดนี้เอ้ามันกูสิไปแนวใหม่หรือบ่ซั่นในความคิดน่ะนะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
รถแข้งลงไปที่แรกแข้งลงไปนอนท้ายของนอนแข้งเนาะก็แข้งลงไปไปทับห้อยเจ้าของล่ะ
ครับ
ดึงมาบัดแรกบ่ติดบ่ก่อเด้
อืม
อืม
บัดเที่ยวที่สองนอนลงไปทับดึงขึ้นมาบัดจังนั่งพอวว่าทำไม
ครับ
ถามว่าหลับบ่มันก็หลับแต่ที่แรกแต่บัดพอทอนไปเตะเขาแล้วเจ้าของฟุ้งบ่มันว่ามันบ่หลับว่าต่อไป
อืม
บ่หลับใจเหียด เพราะว่าคันว่าหลับนี่คือจังสิเอาลูกเจ้าของลงไปนอนก่อนหลังลุกมานั่งคือสิเป็นไปบ่ได้ดอก เป็นลักษณะนั้นครับ โอ้มัน
คือ ความหมายว่าวิญญาณออกจากร่างเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเตะผีแต่เจ้าของฟงแต่ในฝันนั่นเด้รอบที่สองฟงแต่ในฝันแต่วันออกอีหลีนี่แหละ วิญญาณน่ะนะ
อืม
อืม
เป็นแต่อยากหัวคือหยังเนี่ย
ก็คือว่า
ปู่อายุ
มองเห็นตัวเองเลย
เขียนใจเหียดข้ามขาเจ้าของเบิ่งพุ่นล่ะ
โอ้
ปู่อายุเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวนี้
คือพ.ศ. 29ไหมครับ
พ.ศ.
เกิดพศ 29
29 จักปีเจเนาะ
37ได้ไหม
ประมาณนี้แหละครับ
อืม
37 ปี
37เต็มอย่าง 38
วิญญาณออกจากร่างว่าซั่นฝัน
ประมาณนั้นครับ
ครับวิญญาณออกจากร่างนะครับ
สองรอบนี่ครับ
โอ้ยขนลุกเลยค่ะ
สองรอบเลยเหรอครับนี่
ครับสองรอบรอบที่แรกคือตอนเฮ็ดวิธีทำวิธีอยู่ดอนพุ่นล่ะ
ครับ
เห็นมันหัวขวนนั่นหัวขวนอึ้งอย่างนี้นี่แหละ
อืม
เจ้าของก็เตะเลยคือกันอันนั้นก็ได้
โอ
เตะแล้วเจ้าของปัดฟงออกแต่ฟงไปบ่ไกลไปยืนอยู่หลังเจ้าของนั่งอยู่ข้างหน้าอันนั้น
้ ครับ
อืม
ปูนว่านะว่าพอสิพาเขาล่างขึ้นก็เลยเข้าแล้วก็เลยสวดมนต์ต่อพอสวดมนต์เสร็จสับก็เลยขึ้นมาบ้านเลยกำลังก็เลยมา
อืมอืม
หาอาบน้ำเรียบร้อยเลยเข้าไปนอน
คืนเดียวนี่แหละครับสองรอบเนี่ย
คืนเดียวกันนี่แหละสองรอบ
เป็น
อืม
คืนเดียวกัน
ความ
วิญญาณ
เลย
ฝันเด้อพี่น้อง
ออกจากร่าง
กะพิจารณาเบิ่งปู่เราอายุ37
ครับ
ปี เว้าประสบการณ์
ครับ
คือในขณะหลับไปคล้ายๆว่าวิญญาณออกจากร่างเนาะค่ะปู่จันทร์เว้าสู่ฟัง
ครับ
ก็เลยพา FC มาฟังปู่เว้าเนาะค่ะ
อืม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะ
แม่นครับผม
จ้า
ผมเสียเพิ่มบุคคลดอกอันนี้เว้าปั่นฟังซื่อดอกถือว่าเป็นนิทานก้อมก็ได้ดอก
อืม จ้า
<laughs> เอา
เป็นกับรับๆตื่นๆล่ะว่าแม่
งวดนี้ ปู่จันได้มาบอกไหมครับ
เพิ่นแต่เพิ่นมาแต่มาเด้ครับ เพิ่นแต่มาอยู่
อืม
แต่ว่า สิว่าสิถามซุแม่อยากได้เรือนใหม่บ่สิไปเอาซอแซะเลาจักหน่อยอยู่
เออ
<laughs> เรือนปูนเจ้าบ่ร้อนบ่ก็สิว่าจั่งซี้ดอกบัดนี้
อืมบ่แน่เด้อายุปู่มีโอกาสอยู่เด้นี่
อื ม 37 ปีนะครับ
37 ปีเลขมักอยู่เด้นี่
ครับ
งวดนี้มีตัวชอบไหมครับปู่
ซื้อนำคู่งวดเลยตัวนี้นะ
จักสิว่าตัวใดครับเพิ่นบ่ทันตามักปานใดเว้ย
ค่ะพิจารณาเด้อค่ะเป็น
37 38 ได้บ่
ก็สิประมาณนี้แหละ37 เต็มอย่าง38นี่
แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ
37 38นะครับ
โอ้ไปย่าง 38เด้อพี่น้อง
ครับ
เอาวันนี้ก็เอาอายุไปก่อนนะปู่เนาะเกิดพศ2529
ครับเอาไป แม่นครับ 2529
2529อายุ37ย่าง38ปี
เป็นอายุปู่
ครับ
นะครับ
เด้อค่ะ
ฝันนิมิตฝัน
ครับ
ค่ะเป็นอายุปู่ 37 38 ค่ะ
วิญญาณออกจากร่างแต่ว่าเห็นเลยเห็นตัวเองนอนอยู่
เห็นครับเห็นชัดเจนนะของได้ข้ามบัดขาเจ้าของพุ่นเด้
อายุปู่นะคะ
โอ้
ข้ามเบิ่งแล้วมันคือผู้หนึงคือนอนอยู่หันผู้หนึงเพิ่นคือยืนนี่แหละ
ครับ
ข้ามไปว่าโอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะเลยล้อมมันก็น่าจะนอนแข้งไปทับร่างเจ้าของนั่นล่ะ
เออ
อืม
ทับไปแล้วลุกขึ้นมาบ่ติดบ่ก่อมันลุกมาแต่วิญญาณน่ะแหม
ครับผม
อื
ห้วยใจก็เริ่มอยากถอยอยากเสียแล้วเด้
ม
อืม
เอาไปก็น่าว่านอนจัดท่าดีๆท่าเดียวกันนั่นล่ะจังก่อประเทศที่สองนะก่อแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาว่าทั้งกายเฮานี่แหละ
ครับโอ
ลุกแล้วก็ลุกอ้อกจากห้องเลยคือกัน
เอาแล้วทีนี้เราไปเข้าร่างยังไงครับ
การนอนแข้งทับทาเก่านะครับ
เข้าเลย
แม่นครับรอบแรกนะห้องทับลงไปนะบ่ติดบ่ก่อเลย
ครับ
ลุกขึ้นมาแต่วิญญาณรอบแรกนะ
อืม
รอบที่สองจังลุกขึ้นมาเบิดโต
โอ
ครับเป็นจัง้ซั่นคันสิว่า
สะดุ้งตื่นเลยครับ
มันบ่แม่นว่าตื่นเด้ คือเฮาได้สติเบิดอยู่แหม
โอ
แต่ว่าที่ยืนอยู่ปลายตีนเจ้าของน่ะ
้
อืมหลับๆตื่นๆ
เออได้สติเบิดอยู่เด้
คลับคล้ายคลับคลา
บ่คับไก่คับคาได้สติใจหีดเลยล่ะ
โอ
โอ้อายุ37 ย่าง
้
ของเหลียวเห็นมันคือจังอ่ะคือจังเสีย
38 นะครับ
ค่ะ
นางนั่งเดี๋ยวนั่งจังซี่ว่า
ค่ะ
ครับผม
เจ๊นั่งจังซี่น่ะคือจัง
ในความรู้สึกว่า
ผมนี่กำลังอยู่จังซี่ล่ะแต่อีกผู้นึงนี่นอนอยู่จังซี่
อืม
ละกายหยาบนอนอยู่จังซี่วิญญาณนั่งอยู่จังซี่ก็เหตุการณ์ลักษณะนี้แหละ แต่เพิ่นสิลงไปนอนทับร่างเจ้าของที่ว่านอนอยู่เนี่ย ลงนอนลงไปทับรอบแรกกันกายตัวนี้บ่ลุก
ค่ะ
ครับ
โผล่มาแต่วิญญาณที่เก่า บัดนอนทับเที่ยวที่สองนี่กายตัวยังลุกขึ้นมานั่งพอวใช่ไหม
อืม
อืม
เหตุการณ์มันบ่ได้ตัดขาดไปเลยเด้มันต่อเนื่องไปเลย
ครับ
เป็นลักษณะนั้น มันต่อเนื่องกันไปเลยเพราะพอนอนทับลงไปก่อไก่หยาบในห้องขึ้นมาปั๊บก็ลุกออกจากห้องมาหากินน้ำกินในเลย
โอ
เป็นจังซั่นถามว่าที่
้ แต่เรารู้สึกตัวอยู่
รู้จักปานยังเห็นเบิด
เห็นหมดเลย โอ้
ได้ยินเบิดนั่นแหละว่าต่อไป เป็นลักษณะนั้น
ครับ
บ่แม่นว่า บ่หูเมียเด้ แต่ว่าเริ่มแรกแล้วเป็นยังก็เป็นลักษณะตอนที่แรกก็เป็นตอนที่นั่งอยู่ดอนตอนนั้นสวดมนต์ว่าต่อไป
ครับผม
มารอบที่สองขึ้นมาเฮียนแล้วมานอนเนี่ย แต่วัดที่สองคือหลับได้หลับจีเฮียดแต่หันไปโผล่คือยังว่าไปโผล่คือยังอยู่หลังวัดอยู่ไสสักหม่องทงหน้านี่แหละ
อืม
ครับ
ป้าไปเห็นผีแล้วเอิ้นเน้นให้เน้นมาลัดซอยนั่นน่ะเน้นผมมีไฟสายนี่เพิ่นแจ้ง
อืม ครับ
เจ้าของเพิ่นเป็นหมอแวดใส่หัวมันแบบไฟมันแบบแห้งมันสิเบิดนะครับเอาแบตเตอรี่มันสิเบิดมันเลยแย่งเห็นมันแดบ่เห็นแดเลยนะ
ครับผม อืม
พอแย่งไปทางนี้มันก็เป็นโพแกนั่นแย่งนี่โพแกนี่แย่งไปมาใกล้เขาใกล้เขาใกล้เขาก็เตะสวนนั่นแหละ
โอ้
เตะผีน่ะ
แม่นครับเตะสวนอยู่ในฝันเด้
ในฝันนะครับ
<laughs>
ครับเตะสวนในฝันแต่เจ้าของน่ะฟงออกอีหลีวิญญาณน่ะฟงออ้กมายืน
โอ
ฮะ
เบิ่งมายืนอยู่ปลายตีนเจ้าของนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ว่าฟงมาปั๊บมายืนอยู่ปลายตีนคือได้สติตลอด
ค่ะ
ครับ
หูเมียอยู่ตลอดเลยแหละ
เออ เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่ง
หูเมียจะไปนอนทับเจ้าของลุกขึ้นมาก็ยังหูเมียได้สติคือเก่าเหมือนเดิมอยู่
เขาเอิ้นนอนไหลบ่ปู่แนวนี้
อืม
ก็จักสิว่าทรงใดมันแปลกไหม
เนาะ ก็พ่อเขาเจ้านอนไหลก็สิเป็นจั่งซี้
37 38นี่คืออายุเนาะปู่เนาะเอาอายุไปก่อนเนาะ
ครับ ครับผมเอาไปลองเสียงฝันเบิ่งก่อน
ครับ
แต่ที่บอกทั้งเบิดทั้งมวลให้ฟังซ้ำนิทานกล่อมนั่นล่ะมันส่วนเชื่อส่วนบุคคลเนาะแนวหมู่นี้
ค่ะ
ครับผม
เว้าปั่นฟังซื่อดอก
แม่นค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นคล้ายๆ
หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเนาะปู่เนาะ
แม่นครับเอาขำๆก็ได้คือจั่งเล่นนิดหน่อยก็ได้ดอก
อืม
ครับผม
แต่ว่าอายุ37ปีย่าง38เนาะอายุก็ได้
<laughs> แม่นครับ เอาไปเสี่ยงเบิ่งห่าเที่ยนั้นก็จั่ง
สิมาอายุบ่จักเนาะเป็นไปได้
มักก็จั่งเอา ครับ คันถามหาพ.ศ.เกิดก็2529ว่าซั่นไป
อืมพศเกิดนี่ 2529เหรอครับปู่
2529
ครับเอาไปเสี่ยงเบิ่งคันว่ามักก็จั่งตามบ่มักก็ฟาดหัวปลาที่ผมว่านั่นล่ะ
อืม
อ่า
อืม
ครับ
โอ้ยฝันเห็นวิญญาณออกจากร่างตัวเองนี่โหไม่ธรรมดานะปู่เนาะ
ฮ้วยที่แรกก็ตกใจว่าที่แรกว่าถูกขังอยู่ในโยนอยู่นำท่าจายมพู้นแหล้วเนาะ
โอ
เออ
ของเดี๋ยวเบิ่งเพดานมันแดงครึ่งอยู่แหม
้ เออ
มันก็คือเหลือหายเด้
ที่ไหนได้เป็นห้องเจ้าของ
<coughs> ครับ
มองเห็นเจ้าของนอนอยู่อย่างนี้เหรอครับ
เห็นว่าได้นอนลูกเห็นนอนลูกนอนเมียพู้นแหล้ว
โอ
ยืนมา
้
ออกวิญญาณออกมายืนเบิ่งเจ้าของนอน
ครับหลังจากที่ว่าเตะผีเจ้าของฟงนะ
เออ
โอ้
เป็นสองเหตุการณ์แต่เรื่องราวคล้ายๆกัน
แม่นผีมาอำบ่
ครับ
ครับแต่ว่าแบบโผล่อยู่คนละหม้องซื่อบัดเตะผีแล้วเจ้าของฟงนี่โผล่อยู่คนละหม้อง
อื
โอ้
เที่ยวแรกนี่คือเตะผีแล้วฟงแต่มายืนอยู่หลังเจ้าของแต่ยังอยู่ในดอนอยู่
ม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเที่ยวที่สองคือขึ้นมาจากดอนมานอนมาอาบน้ำแล้วมานอนเตะผีแต่เจ้าของมันฟงออกมายืนอยู่ปลายตีนเจ้าของบ้านนี่
อืม
อืม
แต่ว่าความรู้สึกที่แรกบ่ได้ว่าอยู่ปลายตีนเจ้าของคือความรู้สึกที่แรกว่ามันอยู่ นำท่านใจยมพุ่นน่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นเพดานมันแดงเด้
อืม
ครับ
แล้วก็มีดาวดวงเดียว
เตะผีปุ๊บ วิญญาณกระเด็นออกจากร่างเลยโอ้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แม่นครับ
FC เนาะ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าฟังเป็น นิทานกล่อมก็ที่ผมว่าล่ะเอาม่วนว่า
อืม
ครับผม
ก็ได้ดอก
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น
อายุก็37ย่าง38
แม่นครับ
เกิดพศ2529
ครับผม
จ้า
นะครับเนาะ
ครับเป็นลักษณะเว้ากันฟังคือฟังเป็นเรื่องตลกขบขันก็ได้ว่าซั่นไป
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น
นี่นะครับเกิดพศ2529นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมปู่จันทร์ก็มาเล่าให้ฟังนะครับฝันว่าวิญญาณออกจากร่างนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็เห็นหมดเนาะปู่เนาะ
เห็นได้เบิดจำได้เบิดเลยล่ะ
อืม
<laughs> ขนลุกเลยครับผม
ครับเป็นลักษณะนั้น
อืม
แต่ว่าซาวหาไผติดบ่ซาวหาเพิ่นบ่ติดเด้บ่ก่อแต่ซาวขายของแท้ๆยังบ่ก่อยังบ่ติดเด้ตอนนั้น
โอ้
จับอันใดก็ลุยเบิดแล้ว จับอันใดก็ผ่านวัดวืดวืดไปได้เบิดว่าแปลกดีอยู่ แปลกแต่จริงคือหยังเขาว่าล่ะ
อืม
จริงสำหรับผมว่าบ่จักสิจริงบ่จริงแต่ผู้อื่นก็ช่างคือว่าล่ะ
คนที่เขาอั่นเสียชีวิตไปแล้วน่ะวิญญาณน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะแบบจับอิหยังบ่ได้
ก็สิลักษณะเดียวกัน เป็นลักษณะนั้นว่าซะไป แต่ว่าฮ้วย ว่าแต่ฟงดงเที่ยก็ตกใจว่ามันเลยเนาะ
อ๋อ ว่าแล้วเนาะเห็นเจ้าของนอนเนาะ
ตอนเห็นเจ้าของนอนยังบ่เท่าใดเดะสำหรับผมตอนเห็นเพดานแดงๆนี่ติ
อืม
เออ
<laughs> ตอนเห็นเพดานสีแดงๆนี่แหละกับดาวดวงเดียวเนี่ยแหละตอนนั้นเป็นตอนที่ตกใจสุดเลย แม่นคักๆครับแม่นคักๆเด้หม้องนี้ว่า
ก็ตกใจเลยเนาะ
อยู่ตั้นทันใจยมเพิ่นคักๆเด้ว่าซั่นดอกเพดานแดงๆนี่
<chuckles>
แล้วเป็นมืดๆดาวดวงเดียวนี่ครับ
ว่ามันเตะผีแล้วผีมาหัวขวัญเฮ้อๆๆๆ
อืม
มันหัวเตะแต่ตอนมันหัวคนแต่ตอนที่เตะพู้น
อืม
แต่ก็เว้าปันฟังซื่อถือว่าเป็นเรื่องตลกก็ได้ว่าซั่นไป
เออ
บ่ได้บังคับให้กันเชื่อได้ของหมู่นี้ ครับเป็นจั่งซั้น บัดที่เว้าเรื่องพอได้หัวไปซั้นล่ะเพิ่นว่า
ครับผม
บ่เว้าบ่ได้หัวเด้เพิ่นว่า อ่า
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณปู่จันทร์นะครับเนาะ
ครับผมครับ
สำหรับ แนวทางนะครับ เดี๋ยวจะมาตามให้ FC อีกนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวใกล้ๆวันเนาะปู่เนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ผม